แม่สาวอ้วนทะลุมิติตอนที่ 369 ตำนาน ไปวาดของสิ่งนี้ออกมาหากเป็นประโยชน์จะให้จักรยานอีกคันกับเจ้าเมื่อเห็นว่าโม่เจิงสนอกสนใจจักรยานซ่งสือชูก็ล่อลวงทันที แล้วโม่เจิงจะบอกว่าไม่เอาได้หรือ ของดีเช่นนี้ธรรมดาว่ายิ่งมีมากยิ่งดีแม้ตามจริงแล้วเขาคนเดียวมีจักรยานเพียงคันเดียวก็พอใช้แล้วแต่ของดีเช่นนี้ผู้ใดจะอยากแบ่งกับผู้อื่น โม่เจิงกลับไปที่ห้องของตนเองทันที รถที่ต้องการเขาเคยทำมาแล้วรูปวาดจึงถูกวาดออกมาอย่างรวดเร็วในวันรุ่งขึ้นก็ส่งถึงมือของซ่งสือชูทันที ซ่งสือชูมองไปที่รูปวาดและชื่นชมความสามารถของโม่เจิงอย่างจริงใจคนของตระกูลโม่เก่งในด้านนี้มากล้อถูกดัดแปลงอย่างเรียบง่ายแต่ก็ยังใช้ยังอยู่ แม้ว่าโรงงานจะมีอย่างไม่มากนัก แต่หากใช้พาหนะในการขนส่งเสบียงให้กับทหารปริมาณก็ยังเพียงพอ กลุ่มคนของจางเหลียงได้พักผ่อนพอสมควรแล้วสามารถไปที่12ปันนาได้อีกครั้งยางที่เอากลับมาสามารถนำไปใช้ต่อได้ส่งมอบให้กับโรงงานเพื่อศึกษาและประดิษฐ์ต่อไป นอกจากนี้ในช่วง2ปีที่ผ่านมาจางเหลียงมักจะออกไปข้างนอกหลังจากออกไปได้เพียง2ปีก็สร้างบ้านใหม่ในอำเภอและซื้อร้านค้าติดถนนอีกให้ภรรยาของเขาเปิดร้านขายของชำ นับวันยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆเพื่อนบ้านในละแวกนั้นเห็นแล้วจะไม่อิจฉาตาร้อนหรือเช่นนี้พวกนั้นจึงอยากตามจางเหลียงไปด้วยแทบแย่ ซ่งสือชูพอใจมากนอกจากตอนนี้สถานการณ์ปัจจุบันยังไม่แน่นอนระหว่างการเดินทางอาจมีอันตรายได้การออกไปข้างนอกนับว่าได้กำไรที่มั่นคงไม่ขาดทุนจริงๆหลังจากนี้รอให้บ้านเมืองเข้มแข็ง สถานการณ์มั่นคงความคิดเปิดกว้างไม่อยากยากจนอยู่ใกล้บ้านได้เอาใส่ใจดูแลบิดามารดาสิ่งเหล่านี้ก็คงไม่ไกลเกินเอื้อมผู้คนแล้ว หากต้นไม้ขยับจะไปสู่ความตายแต่ผู้คนเคลื่อนไหวจะนำพามาซึ่งชีวิต ขอเพียงมีใจมุ่งมั่นชีวิตย่อมต้องดียิ่งขึ้นแน่นอน ซ่งสือชูมาหาจางเหลียงให้จางเหลียงนำคนออกไปมากหน่อยมีหลายคนย่อมปลอดภัยกว่าพวกเขาล้วนแต่เป็นคนหนุ่มแข็งแรงยามประสบปัญหาเจออุปสรรคคงจะไม่ตกใจจนฉี่รดกางเกงหรอกกระมัง นอกจากนี้ความต้องการใช้ยางก็เพิ่มมากขึ้นจำเป็นต้องเร็วขึ้นกว่าเดิม คนยิ่งเยอะก็ยิ่งดีเป็นธรรมดา จางเหลียงไม่เคยปฏิเสธงานที่ซ่งสือชูมอบให้เมื่อออกไปก็นำกำลังคนไปมากกว่าครั้งที่แล้วครึ่งหนึ่ง แม้ว่ากำลังคนจะเยอะแต่ผู้คนที่มาใหม่ต่างเติบโตมาจากบิดามารดาที่ยากจนและพวกเขารู้ว่าการอยู่อย่างแร้นแค้นเป็นเช่นไร จึงไม่แสดงท่าทางหยิ่งผยองหรือประมาทเลินเล่อออกมาต่างก้มหัวและทำตามกฎที่จางเหลียงบอกไว้ตราบใดที่ทำงานอย่างเชื่อฟัง ประพฤติตัวเรียบร้อยไม่ออกนอกลู่นอกทางหลังจาก2เดือนเมื่อกลับถึงบ้านก็จะสามารถหาเงินที่คนอื่นไม่สามารถหาได้ใน1ปี เป็นการทำงานหนักหน่อยแต่ก็คุ้มค่า หลังจากออกจากบ้านได้ไม่ถึงครึ่งเดือนจางเหลียงก็พบกับการปล้นสะดมโชคดีที่การออกมาครั้งนี้มีคนมาเพิ่มมากกว่าครึ่งหยิบมีดที่แวววาวออกมาพวกโจรก็กลัวจนหนีไป มีคนจำนวนมากเกินไปการเผชิญหน้ากันตรงๆส่งผลต่อหลายชีวิต การปล้นคือการออกมาหากินเพื่อเติมเต็มให้อิ่มท้องไม่ใช่เอาชีวิตตนเองมาทิ้งไว้เสียเปล่าและเมื่อพบเจอปัญหาก็เพียงวิ่งหนีให้เร็วที่สุดเท่านั้น เมื่อเดินทางผ่านถนนสายนี้จางเหลียงก็ถอนหายใจออกมา โชคดี โชคดีที่พาคนมามากมิเช่นนั้นจะไม่สามารถรับแรงต้านได้เลยคงจะได้รับบาดเจ็บไม่น้อยการออกไปข้างนอกครั้งนี้ก็คงไม่ปลอดภัยอันตรายมากกว่าที่เคยพบเพิ่มเป็นเท่าทวี หากคนเก่าไม่พูดคนมาใหม่ก็จะคิดว่าลำบากเช่นนี้ทุกครั้ง แม้จะกลัวแต่ก็กัดฟันและยืนหยัดต่อไป คนที่ตามจางเหลียงไปบ่อยๆทันทีที่ออกจากบ้านก็คือการเอาตนเองไปเสี่ยงอันตรายหากกลับบ้านได้อย่างปลอดภัยก็ถือเป็นกำไรที่มีชีวิตกลับมา หากกลับบ้านไม่ได้ก็ไม่ต้องตกใจตอนที่เพิ่งเริ่มทำงานนี้เถ้าแก่เนี้ยบอกว่าหากเอาชีวิตน้อยๆไปทิ้งจริงๆคนในการครอบครัวเหล่านั้นเถ้าแก่เนี้ยจะรับผิดชอบเลี้ยงดูเอง ดังนั้นบรรยากาศจึงเป็นไปอย่างกลมเกลียว ซ่งสือชูเรียกช่างไม้มาแล้วสร้างเกวียนสำหรับขนส่งเสบียงอาหารขึ้นตามแบบที่วาดไว้จากนั้นจึงติดล้อที่หุ้มด้วยห่วงยางเพื่อให้ซับแรงกระแทกและป้องกันการลื่นไถลซ้ำยังเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วอีกต่างหาก หลังจากที่รถเข้าประจำที่แล้วอาศัยโอกาสในคืนที่มืดมิดคนกลุ่มหนึ่งก็ลากรถที่ว่างเปล่ามุ่งหน้าไปทางตอนใต้ เดินทางตอนกลางคืนพักผ่อนตอนกลางวัน ขบวนรถถูกส่งไปยังฝั่งของชีเหวินเฉิงอย่างหลบๆซ่อนๆแต่อย่างไรก็ตาม ตลอดทางจากเหนือจรดใต้มักจะถูกผู้คนบังเอิญเห็นตลอดขบวนพาหนะที่ว่างเปล่าแล่นด้วยความเร็วราวกับขี่ม้าเร็ว ต่างก็กล่าวกันว่าเป็นขบวนส่งลูกท้อเซียนให้เจ้าแม่หวังหมู่เพื่อฉลองวันเทวสมภพ บ้างก็กล่าวว่าเป็นขบวนร้อยอสูรราตรียมทูต สุดท้ายก็ไม่มีผู้ใดคาดเดาที่มาที่ไปได้ถูกต้องแล้วข่าวลือก็แพร่สะพัดออกไปอย่างไร้สาระและน่าขัน ในวันนี้ที่บ้านมีน้ำค้างแข็งตกต้นพลับบนภูเขาก็เปลี่ยนเป็นสีแดง ซ่งสือชูแบกตะกร้าเดินขึ้นภูเขาระหว่างทางก็เจอผู้อาวุโสฉีที่กลับมาจากข้างนอกใบหน้าของเขาเย็นจนแดงเรื่อในมือถือจดหมายไว้ จดหมายจากทางบ้านหรือ มาไม่ใช่จดหมายจากทางบ้านท่าทีอึกอักของผู้อาวุโสฉีทำให้ซ่งสือชูขบขัน มีอะไรที่ไม่น่าพูดถึงเชียวหรือก็แค่จดหมายที่ส่งมาจากด้านนอกเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นภรรยาผู้เป็นที่รักเขียนให้เขาครั้นคิดเช่นนี้ก็ยิ่งขบขันขึ้นอีก ซ่งสือชูขึ้นไปบนภูเขาต่อระหว่างทางก็พบผู้คนมากมาย ในฤดูใบไม้ร่วงบนภูเขามีผลไม้มากมายแม้ว่าฉีเซิงจะไม่ได้อยู่ในเมืองถงแต่โรงงานกระป๋องยังคงเปิดอยู่และผลกำไรในแต่ละปีก็ไม่น้อย อย่างน้อยเฉินฮูหยินจะเขียนถึงนางทุกเดือนขอให้นางช่วยดูแลกิจการอาหารกระป๋องให้ หากฝีมือไม่ดีเกรงว่าจะถูกทิ้งห่างไปนานแล้ว มีลูกพลับหลายชนิดบนภูเขามีลูกพลับกรอบๆเพิ่งเด็ดจากน้ำแข็งเย็นๆแท้ทั้งคำทั้งน้ำแข็งจากลูกพลับจะเย็นและหวานมีรสชาติอร่อย มีลูกพลับอ่อนลูกสีแดงเหมือนโคมไฟลูกพลับที่ปลูกบนยอดไม้สุกง่ายที่สุดแต่ลูกพลับเช่นนี้เก็บเกี่ยวยากลูกพลับบางลูกถูกนกเจาะ บางลูกถูกแมลงกัดแทะเหลือลูกพลับอ่อนน้อยมากที่สามารถกินได้พอดีผู้สูงอายุที่บ้านกินคงจะเหมาะสมที่สุด หอมหวานละมุนทำให้อารมณ์ดีได้ตลอดทั้งวัน ส่วนใหญ่จะเก็บลูกพลับแข็งๆพักไว้ที่บ้านสัก 2-3 วันรอให้ลูกพลับนิ่มแล้วค่อยกิน อร่อยเหมือนเดิมเพียงแต่สดน้อยกว่าที่เด็ดจากต้น ยังมีลูกพลับที่เหมาะสำหรับทำลูกพลับแห้งเมื่อแดงแล้วเก็บกลับบ้านได้เลยไม่ต้องรอล้างปอกเปลือกตากแดดสักพักก็เก็บเข้าช่องแช่แข็ง เมื่อเอาออกมาอีกครั้งน้ำส่วนเกินจะระเหไปเกือบหมด ให้เด็กกินเป็นขนมทานเล่นก็จะเหมาะสมที่สุด วันเวลาผ่านไปคนในหมู่บ้านก็เอาใจใส่เรื่องการกินมากขึ้น สะใภ้หนิวเห็นซ่งสือชูบนถนนจึงรีบไปหาทันทีช้าก่อนน้องสาวซ่งปีที่แล้วเจ้าทำลูกพลับแห้งอย่างไรหรือทั้งเสี่ยวหนิวและหวังหลินชอบกิน ปีนี้พอจะมีเวลาว่างก็เลยคิดจะทำสักหน่อยของเซ่นไหว้บรรพบุรุษช่วงปีใหม่จะได้มีลูกเล่นหลากหลายมากขึ้นทุกปีก็เป็นซาลาเปาเปาหมั่นโถบรรพบุรุษคงกินจนเบื่อแล้ว สะใภ้หนิวพูดอย่างชัดเจนคนอื่นคงจะเลี่ยงพูดถึงบรรพบุรุษในทางที่ไม่เหมาะสมแต่นางพูดถึงพวกเขาประหนึ่งคนที่มียังชีวิตอยู่สามารถหยอกเย้าพวกเขาได้ ซ่งสือชูยิ้มแล้วบอกสะใภ้หนิวอย่างไม่ปิดบังเพราะอีกฝ่ายก็ช่วยนางไว้มาก พริกส่วนใหญ่ที่เป็นสินค้าในหมู่บ้านตลอดทั้งปีถูกนางซื้อไว้เพื่อส่งให้ร้านหลายแห่งในเมืองหลวงทั้งหางโจวและหนานจิง ในปีหน้าจะมีร้านหม้อไฟมากขึ้นถึงตอนนั้นจำนวนพริกที่ต้องการก็จะเพิ่มขึ้นไม่ช้าก็เร็วพริกต้องส่งออกไปที่ร้านหม้อไฟอย่างรวดเร็ว ซ่งสือชูไม่ได้ฟั่นเฟือนเกินไปแต่ก็ยังจำพวกคนในหมู่บ้านที่แอบขายพริกให้แม่ค้าคนอื่นในราคาที่สูงได้อยู่ แม้ว่านางจะเป็นคนใจกว้างแต่นางก็แค้นเป็นเหมือนกันค้าขายด้วยกันครั้งเดียวครั้งหน้าเท่านั้นแหละอย่าได้หวังครั้งหน้าเลย